ผมขอบพระคุณทุกส่วนทุกภาคส่วนนะครับที่มาในวันนี้นะครับรู้สึกว่า ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีละอันนี้ถือว่าเป็นโมเดลนะครับโมเดลที่ว่าจะเราต่อเติมเสริมแต่งนะครับอันนี้อาจจะเป็นโมเดลหนึ่งนะเราจะศึกษารักษาต่อยอดยังไงครับให้เป็นสิ่งที่น่าสนใจและมีความสุขนะครับว่าจากความสุขเรานะครับความสุขเราเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับเราอยากให้ประชาชนมีความสุขเกิดขึ้นอย่างไรนะครับเราจะสามารถต่อยอดได้และช่วยกันคิดช่วยกัน create นะครับตอนนี้ก็เพิ่มหลังอำเภอนะครับเป็น ทางเลือกใหม่นะครับอยากให้การออกกำลังกายเป็น เป็นวิถีชีวิตนะครับให้ให้กับพวกเราแล้วก็ประชาชนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับหมอเปี๊ยกนะครับบอกว่าจะจัดที่อำเภอนะครับเราก็มาช่วยกัน create งานให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปนะครับครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านไปณที่นี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ผมขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่ร่วมกันจัดกิจกรรมอสมชวนวิ่งอำเภอไพศาลีขึ้นขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมอสมชวนวิ่งอำเภอไพศาลีณที่ว่าการอำเภอไพศาลีณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวขอเชิญหัวหน้า
พร้อมกันนะครับสิบ
สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง